เรื่องน่ายินดีสำหรับคนที่จะมีโบนัสก้อนโตก่อนกลับบ้านในช่วงสงกรานต์
อ๋อ
อันนี้
ไม่ต้องรอถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลย
ไม่ต้องรอฮะอันนี้ เข้ากระเป๋าเลยครับ เป็นโบนัสที่ทาง
อืม
นายจ้างใจดีนะครับมอบให้กับบรรดาพนักงานที่
ค่ะ
ตั้งใจทำงานมาตลอดปีนะครับพอเข้าสงกรานต์ทั้งทีก็ มีโบนัสก้อนโตแจกให้นะครับแล้วก็มีเงินของขวัญเงินรางวัลให้นะฮะ
อืม
อันนี้มาจากเพจ Facebook ชลบุรีระยองนะครับก็ได้รวบรวม โบนัสที่พนักงานได้รับนะครับในช่วงเดือนเมษายนนะฮะบริษัทหลายๆแห่งก็เป็นบริษัทผู้ผลิตยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นนะครับที่ถือว่าก็ จัดให้เลยนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เช่น NT เซอิมิสุประเทศไทยนะฮะในนิคม Eastern Seaboard ระยองเนี่ยเขามอบโบนัสประจำปี 67 ให้กับพนักงานเป็นเงินเดือน 6 เดือน มีเงินเพิ่มอีก 15,000 แล้วก็เพิ่มอีก 1,000 นะครับเป็นค่าความร่วมมือลดใช้พลังงานแล้วก็ขึ้นเงินเดือนให้ 3.2% บวกอีก 100 บาทนะฮะ